มาจ้า มาจ้า มื้อนี้เอจะพามาแกะเม็ดกระถินเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอได้เม็ดผักเกษตร เม็ดกระถินมาพี่น้อง ได้หลายคัก เอก็เลยว่าสิมาแกะแล้วก็สิมัดใส่ถุงเป็นถุงๆ อะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินจ้ะพี่น้องจ้า คือว่าเฮาเอาอยากมากินตอนใดเฮาก็มากินได้จ้ะพี่น้องจ้า แบบง่ายๆ อะเนาะ เฮาบ่ต้องมานั่งแกะแบบว่าอีกรอบอะเนาะ เฮาก็แกะแบบว่าเก็บไว้เลยทีเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ ไผบ่มีก็มาเอาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย เอามาไปใส่ส้มตำ ใส่ไอ้ขนมจีนน้ำยา ใส่เมนูตำอิหยังก็ตาม ว่าประเภทตำๆ หรือเฮาไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้มันหลายโพด มันก็สิแกะทิ้งซื่อๆ แม่นบ่ ถ้าว่าแกะทิ้งซื่อๆ มันก็บ่ได้กินหยัง บ่มีประโยชน์เลย เฮาก็เลยแบบว่า เออ มันหลายแม่นบ่ ก็เลยแบบว่า เออ เสียดายของพี่น้อง ถ้าเฮาบ่แกะไว้ ย้านมันเป็นเม็ดดำๆ ทีนี้เอก็แกะไว้หลายๆ แล้วก็ไปใส่ในตู้เย็นพี่น้องจ้า มันก็สิสามารถเก็บได้ประมาณจักมื้อเอก็บ่แน่ใจ แต่เอก็กินบ่เกิน 3-4 มื้อดอก เอก็กินเบิดแล้ว อันเนี้ยคือเอก็แบบว่าจั่งใดอะ มักกินเม็ดกระถินพี่น้อง คือแบบว่าเห็นหม่องใดก็บ่ได้ เอสิแบบว่าเก็บ แล้วก็มาแกะแกะแกะแช่ตู้เย็นไว้จั่งซี้จ้ะพี่น้องจ้า หรือเฮาจะไปใส่กระปุกไว้ก็ได้พี่น้อง อยากกินยามใดก็กิน แต่เอแบบว่ามัดใส่ถุงเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มันจะเป็นเม็ดกระถินบ่ใหญ่เด้อจ้า มันเป็นกระถินน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันมื้อนี้ก็บ่มีคลิปอันกินอาหารแซ่บๆ หลายๆ เด้อจ้า อาหารที่ถ่ายลงไป ก็มื้อนี้กินอาหารตามสั่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า เพราะหยัง รีบจ้า มื้อนี้รีบตื่นแต่เช้าไปทำธุระธุรังจ้าพี่น้อง สะออนหลายคักพี่น้องจ้า จะเต็มถาดเลยแม่พี่น้อง เม็ดกระถินจ้าพี่น้องจ้า มีแต่เม็ดรวยๆ งามๆ งาม แกะออกอันฝักใดอันใดพี่น้องจ้า ก็งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้า บ่มีเม็ดเสียเม็ดเน่าเม็ดหยังจ้าพี่น้องจ้า บ่มีคลิปลงพี่น้องจ้า อันนี้ก็เลยว่าคลิปนี้เอก็ถ่ายไปเป็นเดือนแล้ว ป๊าด มีแต่เม็ดงามๆ พี่น้อง สะออนสะออนพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาตักใส่ถุงจ้าพี่น้องจ้า ตักเป็นถุงๆ ไว้เนาะ ว่าเอจะได้กี่ถุงเด้อจ้า มาเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า บ้านใดบ่มีก็มาแบ่งเอาได้เด้อจ้า พี่น้องจ้า เสียดาย คือเขาเรียกว่ากรรมวิธีถนอมอาหารไว้กินนานๆ น่ะเนาะ คือเราต้องแกะไว้ <laughs> ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่กระปุกไว้ก็ได้ ใส่ถุงไว้ก็ได้ แล้วแต่เฮาอะเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดกระถินจั่งซี้เขาเจ้าขายอยู่ตลาดกะ ถุงละ 10 บาท ได้บ่หลายดอก 20 บาท ถุงที่เอเฮ็ดอยู่นี่ก็สิประมาณ 20 บาทจ้ะ ที่เอใส่ขนาดประมาณนี้ เอเคยซื้ออยู่ก็ประมาณ 20 บาท เพราะว่า 10 บาทมันสิได้หน่อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งจ้ะ เอเคยซื้อมาใส่อยู่ ได้หน่อยอีหลีพี่น้อง 10 บาทนะ แม่นบ่อิ่มแหม มันได้หน่อย ก็เลยว่า เห็นข้างทางเห็นหยังเอก็หักมาเลยจ้ะ เขาเจ้าบ่กินดอกข้างทางเนาะ เอเห็นอันบ่อายจ้ะพี่น้องจ้า เห็นมันแนวกินได้แม่นบ่ เฮาก็ โอ้ เห็นหม่องใดเฮาก็จอดรถจ้ะ แล้วก็หักมาเลยจ้ะ มาแกะ เพราะมันเป็นของกินได้เนาะ บางเทื่อมันบ่มีคนกิน เฮาก็เสียดายของแหมพี่น้อง เฮาก็เอามาไว้เนาะ มาไว้แต่กินจั่งซี้นะ เบิ่งจ้า ได้สามถุงบักใหญ่ ถุงขนาดนี้ก็สิบ่เท่าใดอะ 30 40 พุ้นติจ้ะพี่น้องจ้า อยากถ่ายคลิปนี้ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า